สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้มาพบกับไก่แล้วนะจ้า นี่ไก่สิพาเพื่อนๆมาเบิ่งสวนแหนแดงของไก่ แล้วก็มาบอกประโยชน์ของแหนแดงในการใช้ประโยชน์ได้อีหยังแหน่จ้า อันนี้แหนแดงที่ไก่เอามาให้งัวได้จ้า อันนี้เป็นแหนแดงที่ไก่เพาะไว้ปลูกไว้อยู่กระชังพลาสติก นี่จ้ามันก็จะเป็นสีเขียวเป็นสั้นๆจั่งซี้จ้า ข้างล่างนี่ไก่ก็สิใส่น้ำแล้วก็ขี้ดินจ้า ใส่ขี้ดินแล้วก็ใส่ขี้งัวจ้า ใส่น้ำประมาณ30เซนจ้ะ แล้วก็เอาแหนแดงลงมาประมาณหนึ่งกะคุน้อยจ้ะ อันนี้เป็นแหนแดงที่ได้อายุประมาณ1อาทิตย์แล้วเด้อจ้ะ ก็สิมีความหนาแน่นเต็มกระชังเลยจ้ะ นี่จ้ะ ให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะ ตอนแรกก็สั่งแหนแดงมาประมาณ4กิโล ค่าส่งประมาณ50บาทจ้ะ เพิ่นขายใน YouTube ก็เลยลองสั่งมาเบิ่งโลละ100บาทจ้ะ นี่ไก่กำลังขยายเพิ่ม ตรงนี้ก็มีอีกตรงหนึ่งเด้อจ้ะ นี่กระชังที่ไก่เฮ็ดหลังจากกระชังสองกระชังข้างหน้าจ้ะ นี่ได้ประมาณ5มื้อแล้วจ้ะ 5-6มื้อละเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้ว แต่ว่ามันเต็มกระชังเลยจ้ะ ขยายเร็วอีหลีจ้ะแหนแดงจ้ะ คันผู้ใดต้องการเอาไปเลี้ยงหอย เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงเป็ดจั่งซี้ เราก็สั่งมาขยาย เพื่อลดต้นทุนในการซื้อหัวอาหารเด้อจ้ะ อันนี้ไก่เลี้ยงหอยนำไก่ก็เลยเอามาเพาะขยายเพิ่ม หอยเชอรี่จ้ะ เอาไปให้งัวกินก็ได้เด้อจ้ะ คลุกใส่กับรำจ้ะ ใส่รำนิดนึงแล้วก็เอาตักแหนแดงไปให้งัวกิน ในกะละมังไก่ก็เพาะไว้เด้อจ้า อันดับแรกไก่เพาะใส่ในกะละมังก่อน ไก่ว่ามันขยายเร็ว ไก่ก็เลยลองซื้อผ้ายางดำจั่งซี้จ้า เอามาเพาะ เอามาเฮ็ดกั้นให้มันอยู่น้ำจ้า ขยายอย่างเร็วเลยจ้า มาเบิ่งในกะละมังนะจ้า ไก่สิพาไปเบิ่งในกะละมัง นี่กะละมัง กะละมังนี่ก็เป็นกะละมังน้อยนะจ้า บ่ใหญ่ปานใด อันละ 20 บาทจ้า คันเพื่อนๆมีพื้นที่น้อย พื้นที่น้อยๆก็เพาะใส่ในกะละมังก่อนก็ได้เด้อจ้า นี่ไก่เอาพื้นที่หลังบ้านมาเพาะจ้า ก็พื้นที่ก็หลายอยู่จ้า ก็สามารถขยายเพิ่มอีกได้อีกได้จ้า นี่ไก่ก็เอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ คันผู้ใดเลี้ยงหอยเลี้ยงปลากินพืช ก็สามารถเอาไปเพาะขยายให้กับปลา ให้กับหอย ให้กับกุ้ง ให้กับหมู ให้กับงัวก็ได้เด้อจ้า นี่ได้ใช้ประโยชน์หลายทางเลยจ้า สำหรับแหนแดง ประโยชน์ของแหนแดงก็จะมีโปรตีนประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์จ้า จากที่ไก่ศึกษามาเด้อจ้า ก็มีประโยชน์ให้กับสัตว์เลี้ยงของเรานะจ้า เอาไป แล้วก็บ่เฮ็ดให้น้ำเสียจ้า เฮ็ดให้น้ำของเรานี่ดีจ้า ปรับสภาพน้ำได้นำจ้า นี่จ้า ในกะละมังเต็มเลยจ้า คันผู้ใดสนใจกะสั่งโทรมาได้เด้อจ้า มาสั่งนำไก่ได้เด้อจ้า อันนี้ไก่ขยายได้หลายแล้วจ้า ก็เลยลงให้เพื่อนๆเบิ่ง ก็สิมีใบไม้หล่นลงมาก็เก็บออกได้เด้อจ้า สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะสั่งซื้อแหนแดงนำไก่เด้อจ้า ไก่ก็ขายกิโลละ 100 บาท ค่าส่ง 50 บาทเด้อจ้า สำหรับเบอร์โทรก็สิลงไว้ให้ในคลิปให้เพื่อนๆได้เบิ่งเด้อจ้า จ้า ข้างหลังบ่อแหนแดงของไก่ก็จะเป็นคอกงัวจ้า ที่คลุมผ้าเขียวไว้จ้า ป้องกันแมง หรือว่ายุง หรือว่าอิหยังมากัดดูดเลือดงัวจ้า อันนี้ไก่กะลองทดสอบเบิ่งนะจ้า เอาแหนแดงใส่กับฮำคลุกๆใส่ให้งัวกิน งัวก็กินดีนะจ้า แถมยังมีโปรตีนให้กับงัวนำนะจ้า
ไก่ก็สิเอาแหนแดงไปให้งัวกินนะจ้า แหนแดงนี่ก็จะเป็นลักษณะเป็นสีเขียวๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นฮากของแหนแดงจ้า อันนี้เป็นแหนแดงที่ไก่คลุกกับฮำแล้วนะจ้า ไก่ก็สิมาโรยใส่ข้างหน้า เพื่อเพิ่มโปรตีนให้งัว ให้งัวเรามีสุขภาพแข็งแรงจ้า แล้วก็สมบูรณ์ อันนี้เป็นกระชังไก่เลี้ยงหอยเชอรี่เด้อจ้า ออกไข่อย่างหลายเด้อจ้า เอาแหนแดงให้หอยเชอรี่กินนำจ้า
จ้า คันผู้ใดสนใจอยากสั่งซื้อแหนแดงกะโทรติดต่อมาได้เด้อจ้า เบอร์ 0890243227 จ้า สำหรับมื้อนี้ไก่ก็ขอลาไปก่อนนะจ้า จั่งมาพ้อกันคลิปหน้า คันผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ไก่อีกตามเคยเด้อจ้า ไก่ก็สิมีคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกตามเคยจ้า สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า